ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าด้วยตัวเองง่ายๆ ภายใน 3 นาทีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเตยกันอีกครั้งนะคะแล้วก็อยู่กับ SPECPHONE อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับบรรยากาศของการเลือกตั้งนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะคะใครนะคะที่เป็นคนที่ทำงานต่างภูมิลำเนาต่างจังหวัดนะคะหรือว่าใครนะคะย้ายบ้านแล้วนะคะแต่ทะเบียนบ้านอยู่ที่เดิมเนี่ยต้องฟังคลิปนี้เลยนะ เพราะว่าวันนี้นะคะเตยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ ที่จะสามารถทำได้ผ่านทางออนไลน์ แล้วก็วิธีการเนี่ยง่ายมากๆ 3 นาทีเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนได้เสร็จแล้วค่ะ ซึ่งถ้าหากอยากรู้กันแล้วนะคะ ว่าทำยังไงเนี่ยไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ search หาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Smart Vote ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราทำการโหลดแอปพลิเคชันค่ะ เมื่อเราเปิดหน้าแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้เลย ให้เรากดเข้าไปที่การเลือกตั้งสสค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดเข้าไปที่วิธีการลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้ง หลังจากนั้นนะคะให้ดูนะคะว่าเรานะคะเป็นบุคคลแบบไหนให้เรากดเลือกตามบุคคลแบบนั้นนะคะ อย่างเช่น ถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งนะคะ ก็ให้กดเข้าไปที่นอกเขตการเลือกตั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดเข้าไปที่ลงทะเบียนออนไลน์ค่ะ เราจะเห็นลิงก์นะคะแล้วก็ QR code ค่ะ ให้เราจิ้มเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไป โดยข้อมูลนะคะก็จะเป็นเลขประจำตัวประชาชน เลขกำกับหลังบัตรนะคะ ชื่อนามสกุลค่ะที่ไม่ต้องใส่คำนำหน้านะ วันเดือนปีเกิดของเราค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็เป็นรหัสประจำบ้านหรือว่าเลขทะเบียนบ้านของเรานั่นเอง หลังจากนั้นนะคะให้เรากดตรวจสอบข้อมูลนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนะคะ เป็นระบบลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเรานะ หลังจากนั้นนะคะให้เราทำการลงข้อมูลนะคะ เป็นการลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขตว่าเราจะไปใช้สิทธิ์ที่จังหวัดไหนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถเลือกเป็นสถานที่นะคะ ที่เราทำการเลือกตั้งนะคะ ในเขตนั้นๆ ตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะ หลังจากที่เราลงข้อมูลจังหวัดที่เราจะไปใช้สิทธิ์นอกเขตเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลงสถานที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากดบันทึกข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดยืนยันค่ะ เท่านี้นะคะ การลงทะเบียนของเราเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนกังวลนะคะ ว่าการลงทะเบียนของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ให้เรากลับเข้ามาที่แอป Smart Vote นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เลื่อนไปดูตรงที่ตรวจสอบผลการลงทะเบียนค่ะ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะกรอกเลขบัตรประชาชนของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดเข้าไปที่คำว่าตรวจสอบ แล้วเรานะคะก็จะขึ้นนะคะเป็นข้อมูลนะคะการใช้สิทธิ์ของเรานะคะว่าเราได้ทำการขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะคะ นอกเขตการเลือกตั้งแล้วแล้วก็จะเป็นข้อมูลของจังหวัดนะคะ แล้วก็สถานที่ที่เราจะเลือกตั้งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับวิธีการที่เตยนำมาแนะนำกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าชอบนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเตยและทีมงานทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ